แป้งมิสทีนคัพเค้กพาวเดอร์ เอเซนส์เครื่องสำอางถนอมแปรพันธ์ ดริปคอฟฟี่กาแฟสดรสชาติอร่อย ดื่มง่ายๆ ไม่ต้องใช้เครื่องชง ท้องอืดเคี้ยว แอร์ เอ็กซ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งนะฮะผมบอยพิษณุนิ่มสกุลนะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันพุธนะฮะที่โอ้โหรถติดมากพอสมควรนะฮะวันหนึ่งเลยนะครับ ก็ ผมระเบื่อเบื่อพิธีกรคู่ผมทำงานไม่เคยตรงเวลาเลย เฮ้ยโชคดีนะเนี่ยที่ได้สวย โอ้ มีอะไรอะไปหาข่าวมาเหรอ
ไปหาข่าวมา
อ่ะ เนี่ยก้มเยอะกระดุมปิดไม่สนิท เห็นจะดือ เนี่ยเราก็ใช้เรือนร่างเราหากินอย่างเงี้ย
แล้วก็เวลา
<laughs> เป็นไงไปหาข่าวมายังไงเรื่องอะไรอ่ะเรื่องคุณเจนนี่เหรอ
แหม ก็ต้องไปหาข่าวนี่ประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดเรื่องของคุณเจนนี่ มีเหตุการณ์อะไรที่เกี่ยวข้องกับเจนนี่บ้างนะคะ
คือเมื่อวานเนี่ย ก็ในไทม์ไลน์หรือว่าในเรื่องของ Facebook เนี่ยก็จะมีโอ้โหพูดถึงข่าวลือออกมาเกี่ยวกับคุณเจนนี่เนี่ยทั้งวันนะฮะ
แล้วก็ในไลน์ที่ที่พูดกันกับเพื่อนๆก็บอกเลยว่าพูดค่อนข้างเพราะ
หลายๆกรณี
กลัวเพื่อน capture
<laughs> ครับผมก็
<laughs> แล้วก็ไปปล่อยทุกคนพูดเพราะใส่กันหมดเลย
เดี๋ยวเราจะมาลำดับนิดนึงนะฮะว่ามีอะไรเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะฮะ
อ่าล่าสุดอันนี้คือคุณเจนนี่โพสต์ภาพใบสำคัญการหย่าเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ อืม เนี่ยมาไม่ทันเนี่ยเขาก็บีบอย่างหนึ่งก็มาพูดอย่างหนึ่ง
มันอยู่ในหัวค่ะบอยไม่ต้องไปอ่านในสคริปต์
ไม่ภาพมันภาพภาพมันต้องไล่มา
เอาภาพก็ทำให้ทันสิคะ
อ่ะเอาพูดเองแล้วกันอ่ะงั้นก็
อ่ะเมื่อวานนี้นะคะมีงานแถลงข่าวที่ตึกแกรมมี่นะคะพี่อาร์ตกับพี่อ้อมนะคะเรื่องของลายหลุด
อ่า ครับผม
ค่ะเรื่องของลายหลุดนะคะเอ่อก่อนหน้านี้เป็นคุณภูริที่ลง ไอ จี ขอโทษ
ครับ
ทุกประโยคเป็นคำแบบยอมรับผิด
ฮะ
พอตอนบ่ายนะคะพี่อาร์ตพี่อ้อมจูงมือกันนะคะแล้วก็สัมภาษณ์กับสื่อก็ยอมรับ นะคะว่าเป็นลายของตัวเองจริงแล้วก็มีการพูดพาดพิงจริงนะคะแล้วก็พร้อมกับขอโทษเจนนี่ที่มีกล่าวพาดพิงด้วย
ครับ ครับผม
นะคะแต่ว่าก็วอนคนที่เข้ามาคอมเมนต์อย่าดึงลูกสาวเข้ามาเกี่ยวข้อง
ฮะ เอามีคนดึงเข้าไปด้วยเหรอ
ก็เวลาคนด่าก็ด่าหมดอ่ะ
อ๋อเกี่ยวอะไรอ่ะ
อืม ด่าลูกคุณภรรยาเองก็ต้องออกมาขอโทษแทนเหมือนกันก็กลายเป็นว่าคนใกล้ชิดเนี่ย
อืม
โดนกระแสหมด
มา แสดงความเสียใจในสิ่งที่ผมทำไป แล้วก็ขอแสดงความขอโทษ แล้วก็สำนึกผิดและขอรับผิดนะครับในสิ่งที่ผมทำไป แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำไปนั้น เอิ่ม มันไม่ถูกต้องและไม่แฟร์กับทั้งทั้งสองคน ไม่คิดว่าคำพูดคำเดียวของผม จะทำให้ทุกคนต้อง รู้สึกเจ็บใจหรือเสียใจขนาดนี้ ผมก็ ต้อง กราบขอโทษ
กับไลน์ที่หลุดมามันเหมือนเป็นกลุ่มที่แบบว่าเป็นคนสนิทกันอย่างเงี้ยค่ะเรามีถามไถ่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงปล่อยออกมาอะไรเงี้ยค่ะพี่
ครับ ก็คือเขาก็คง ก็เรื่องนี้เราคุยกันแล้วนะฮะก็คือเขาคงไม่ได้ตั้งใจที่จะ ปล่อยออกมา เอ่อให้ท่านสื่อมวลชนได้รับทราบก็คือเป็นการคุยกัน ในกลุ่มอะครับแต่เขาก็คงอยากให้เพื่อนเขาดูแต่บังเอิญเพื่อนเขาก็คงไม่ได้
แคปลงอีกที
ครับ
พอจะทราบไหมครับว่าเป็นใครที่ปล่อยภาพนั้นออกมา
เอ่อทราบครับแต่ว่า
ตามภาพเลยใช่ไหมคะ
ครับก็ไม่เป็นไรครับน้องเขาก็รู้สึกผิดที่สุดอะครับผมก็เห็นใจน้องเขา
หลังจากที่ไลน์หลุดออกไปเราได้มีคุยกับพี่เจนนี่ไหมบ้างไหมคะเพราะว่า
พยายามพยายามติดต่อครับแต่ยังติดต่อไม่ได้ก็อยากจะขอโทษ เป็นการส่วนตัว แต่ในวันนี้เมื่อยังขอโทษเป็นการส่วนตัวไม่ได้ก็ขอโทษ ในส่วนที่เป็น Public ก่อน ครับ
อืม
คือว่าทั้งคุณอาทั้งคุณภูริก็อยู่ต่างประเทศ
ก็คือเรื่องทั้งหมดมันมีการ capture แล้วก็หลุดออกมาเรื่องของการไลน์สนทนากันนะฮะ
ค่ะคือคือเมาส์กันในกลุ่มเพื่อน
แล้ว อืมนะฮะก็มันอาจจะมีบางคำที่แบบ
แล้วก็มีบางคนหนึ่งหนึ่งในสามสิบเอ็ดคน
เออมันเยอะมากจริงๆนะคุณผมว่าก็ต้องระวังกันนิดนึงและตอนนี้ออกมาแล้วนี่
คนที่ capture ไลน์ออกมานะคะ ก็คือคุณที่ใช้ในนาม ไอ จี ว่าชาวเดวิลออกมาโพสต์ขอโทษ บอกว่าผมเป็นคน capture ภาพแชทออกไปเองครับ ผมขอรับผิดชอบทั้งหมดได้ไหมครับ
อืมฮะ
คือ capture เนี่ย คือไม่ได้จงใจจะไปไปออกสื่อ แต่บังเอิญว่า capture แล้วส่งไปให้เพื่อน
อืม
เพื่อนก็ส่งต่อกันไง เฮ้ย เห็นอันนี้หรือยัง เห็นอันนี้หรือยัง อ่า ก็กลายเป็นสุดท้ายถึงมือสื่อจนได้นะคะ แล้วก็แบบ
ฮะ
ขอโทษค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยอมรับว่า ทำให้หลายคนได้รับความเสียหายในครั้งนี้
อ่ะจริงๆเขาก็แมนๆนะเขาทำผิดเขาก็ออกมาขอโทษนะไม่เป็นไรสิ่ง
อืม ทำให้แฟนพี่พี่แล้วก็หลานโดนด่า
เออ อืมนะฮะ
อืม
เขาก็ต้องออกมากันอ่ะก็ยังอยู่เรื่องราวเรื่องราวนี้นะฮะซึ่งเมื่อวานนี้ฮะก็
ค่ะ
มีข่าวลือออกมาว่าคุณเจนนี่เนี่ยจะบินไปพักกายพักใจที่ แอล เอ นะฮะ
ค่ะ
เมื่อตอนบ่ายบ้างก็บอกว่า ก็ต้องไปถามเพื่อนร่วมแก๊งนางฟ้านิดนึงอย่างคุณเจนสุดาปานโตนะครับเพราะว่าว่าเรื่องราวนี้มันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับไม่รู้ว่าจะตอบแทนเพื่อนได้มากน้อยแค่ไหนและสิ่งทุกคนอยากรู้นั่นก็คือทั้งพี่เอ๋และคุณเจนนี่เนี่ยคือในข่าวนะอันนี้มันคือข่าวอาจจะช้าไปนิดนึงเพราะว่าเรื่องของการหย่าเนี่ยมันจะตามมาของวันนั้น
ค่ะ อืม อืม
แต่เราไปเก็บคุณเจนก่อนเรื่องของการหย่าเรื่องลายภาพหลุดอะไรเงี้ยคุณเจนสุดาจะว่ายังไงนะฮะก็ต้องไปถามคุณเจนสุดานิดนึง
คือนักข่าวไปจับประเด็นเรื่องของสาวหล่อด้วย
อืม
ว่าเป็นกิ๊กของคุณเจนนี่ตามที่เป็นแบบมีข่าวลือออกมาเนี่ย ใช่หรือเปล่า แล้วก็ตามหาเจนนี่ไม่ได้ เจอแต่เจนไง
อันนี้ก็อาจจะช้านิดนึงนะฮะเพราะว่าข่าวทุกอย่างมันสรุปไปแล้ว
จริงๆถ้าจะบอกว่าเจนนี่เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็ตอนนี้โอเคนะเขาก็เอ่อ ไปพักผ่อนเพื่อให้แบบสบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เห็นว่าตอนนี้บินไปอเมริกาแล้วจริงปะคะ
ใช่ค่ะ
ไปวันนี้ปะคะ
มีการเลื่อน
ค่ะ
มีการเลื่อน flight ป่ะคะเพราะตอนแรกเหมือนว่าจะไปวันที่สามสิบเอ็ดแต่ว่ามีการเลื่อน flight ให้มันเร็วขึ้น
ใช่ก็ก็ก็มันก็แบบแค่วันสองวันอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
เจนนี่ไปกับใครคะพอจะบอกได้ไหมเอ่ยไปคนเดียวหรือว่า
ไม่เขามีเพื่อนมีญาติอยู่ที่นู่นนะคะก็คงไปอยู่กับญาติกับเพื่อน
เลื่อนตั้งแต่พี่เจนคะรอยช้ำนั้นคือการโดนโดนทำร้ายร่างกายใช่ไหมคะ
อืม อะไรนะคะ
ช้ำอันนั้นนะคะ
ไม่ทราบค่ะเจนไม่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 สามารถฟันธงได้เจนว่าให้เจนนี่มาบอกเองดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกไหมคะว่าจะไปนานแค่ไหนยังตามข่าวเพราะว่าเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้จริงหรือเปล่า
ก็น่าจะประมาณนั้นนะเนาะอืม
เจนได้ข่าวว่าหย่าเรียบร้อยแล้ว
ไม่ทราบค่ะเอาไว้ให้แบบเจ้าตัวอะไรเงี้ยพูดเองดีกว่าว่ามันยังไงเดี๋ยวมันก็มีผลทางกฎหมายอะค่ะคือเจนคงไม่พูดอะไรดีกว่า
เรื่องสาวหล่อนะคะ สาวหล่อคนใหม่ที่มาดามใจเจนนี่อ่า
สาวหล่อ เออไม่รู้
รู้จักไหมคะ
ไม่รู้จักค่ะ
อย่างในไลน์มันมีข้อความต่างๆหลุดมามากมายทั้งภาพทั้งบอกว่าเป็นข้อมูลยืนยันจากเจนนี่จริงๆในกลุ่มมีการคุยกันไหมว่าข้อมูลพวกนั้นมันออกมาจากไหนมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่
ต่อไป ก็คือตัวเจนนี่เองเขาก็ได้คุยนะคะกับคุณแอนนะคะก็ก็เข้าใจอะค่ะมันก็มันก็เหมือนเขามันไม่เกี่ยวกับเจนอะเนาะแต่ว่าเขาก็เขาก็เข้าใจกันดีเข้าใจกันแล้วว่าเอออะไรแล้วทุกอย่างทุกสิ่งก็ก็ให้อภัยกันได้
อืม
พี่เจนคะได้ข่าวรถ
อืม
บี เอ็ม ของพี่เจนนี่ตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ไม่รู้เลยค่ะ
นี่ฮะก็
อ่าคุณเจนสุดาบอกบินเมื่อวานนี้ตอนบ่ายนะคะ นักข่าวก็เอ๊ะมึนๆงงๆไปนิดนึง
มันไม่ใช่นะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณเจนนี่เนี่ยมันมีภาพนี้ออกมาตอนสี่โมงเย็น
แน่ ค่ะ
นะฮะเป็นเวลาที่คุณเจนนี่เองก็นัดพี่เอ๋นะฮะไป หย่าร้างกันเปลี่ยนเปลี่ยนนามสกุลด้วยนะฮะจากชนสวัสดิ์ก็กลายเป็นเทียนโพสุวรรณเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ฉะนั้นที่บอกว่าบินไฟล์บินวันที่ยี่สิบเก้าเมื่อวานตอนบ่ายก็คืออันนี้สับขาหลอกหรือคุณเจนอาจจะไม่รู้
อืม
อ่านะคะ
อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นภาพที่ฮือฮาอ่ะ
มีล่าสุด อีกล่าสุดอีก
ภาพล่าสุดออกมาอีกอันนี้เราประมวลผลตั้งแต่เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นนะคะกับอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เป็นไฟล์บินนะคะที่ จะไปลงเกาหลี
ต้องไปต่อที่อินชอนแหละแล้วจากอินชอนก็ไป แอล เอ นะฮะ
ตอนแรกบอกบ่ายโมง อ่ะ นี่เป็นตั๋วบ่ายโมงนะจริงๆเจนก็ไม่ผิดนะเอาจริง
อืม แต่ ล่าสุดนะฮะก็มีภาพที่น้องเจนนี่เองก็ถ่ายกับ
คุณกัปตัน
คุณกัปตันนะครับบน สายการบินนะฮะแล้วก็ลือว่าบางกระแสก็บอกว่ายังไม่ได้ไปนะเพราะว่าใน
ค่ะ อ่า
ไอ จี เจนนี่นายวันวันเนี่ยก็ออกมาโทษแล้วก็
มาขอโทษ
ขอโทษสื่อนะฮะว่าตอนนี้จิตใจยังไม่เข้มแข็งพอที่จะให้ข่าวนะฮะแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยที่มีให้นะครับ
ค่ะ อืมหรือถ้าเขายังไม่พร้อมพูดเราไม่ต้องตามเขามะ
อืมยังไม่ต้องตามหรอก
จะไปตามเขาถึงสนามบินเลยเหรอ
ไม่ต้องตามก็คือแค่นี้ผมว่ามันก็
เออ
นักข่าวเก่งจะตายจับเรื่องจับราวเป็นเรื่องเป็นราว
อืม
ได้ทั้งวัน นะฮะ
แต่เขานัดกันแล้วนะสินักข่าวนะ
แต่ถ้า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 ไม่รู้อะไรก็ต้องมาถามต้นหอมต้นหอมรู้ทุกเรื่อง
ฮะ ไม่ทราบหรอกค่ะแต่รู้ว่าเออณวันนี้คือเขายังไม่พร้อมเรื่องของการตอบคำถาม
อืม เออป่ะเอามาเจออีกหนึ่งกลุ่มเป็นศิลปินฮิปโปฮิปฮอปไม่แก้เลยไทเทเนียมโอ้โหแต่ละคนนี่ก็บอกว่าครบชุดนะตอนนี้มีข่าวหลายคนมากเลยนะฮะก็ต้องมาถามทีละประเด็นทีละคนกันไปเลยนะครับเริ่มจากนี้เลยนะฮะคุณเดย์
อืม อืม
หลังจากที่มีข่าวนะฮะเรื่องเตียงหักรักร้าวกับสาวนอกวงการที่เพิ่งเข้าพิธีแต่งงานไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วมาต่อด้วยอีกหนึ่งหนุ่มตอนนี้ความรัก happy มากเลยขันเงินฮะกับนางเอกสาวสวยของเราคุณริต้านะฮะที่ไปเจอคุณพ่อฝ่ายหญิงเนี่ยบ่อยๆมีการคุยเรื่องการแต่งงานบ้างไหมนะฮะปิดท้ายที่เวคู่ชีวิตของคุณนานาเองนะฮะก็เป็นเพื่อนซีของเจนนี่ที่ตามข่าวว่าเจนนี่เนี่ยติดต่อนานาคนเดียวตั้งแต่มีปัญหากันนะครับสำหรับในแก๊งนางฟ้ากัน ประเด็นฮอตที่ทุกคนติดตามทุกคนก็ต้องไปไปฟังคำตอบแล้วกันแต่ละคนแล้วแต่ประเด็น
นะครับผมว่าเดี๋ยวเวลามันก็บอกเองว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
แล้วตอนนี้ความสัมพันธ์พี่เดย์กับ
ก็อย่างที่บอกนะครับเวลาบอกเองครับ ตอนนี้ผม retreat แล้วก็ repair แล้วก็ reprogram อยู่ครับ
เรียกว่าแยกกันอยู่ได้ไหม
ทุกอย่าง อ๋อ มันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วครับ ใช้เวลาครับใช้เวลา
ก็คู่พี่ขวัญ
ฮะก็ happy ดีครับผมฮะฮะ
คุณพ่อมีแบบอยากให้แต่งงานอะไร
ยังไม่ได้พูดถึงตรงนั้นครับแต่ว่าก็สนิทกับคุณพ่อขึ้นเรื่อยๆก็ดีครับฮะเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิธีเข้าที่ดีครับ
ส่วนตัวพี่ขันเองล่ะคะอยากแต่งหรือยัง
<laughs> ก็สักสองปีครับฮะคิดว่าครับ บ้างครับก็ต้องมองอนาคตแล้วครับฮะ สี่ปีกับอีกสองเดือนเมื่อวานนี้ครับ
ช่วงนี้เหมือนกระแสข่าวของพี่เจนนี่ค่อนข้างกระทบไปถึงพี่นานาด้วยเลย
อืมไม่อะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรากับนานาครับเราก็ เราก็มี เรื่องหลายเรื่องในชีวิตครอบครัวของเราที่เราจะต้องเอ่อ pay attention to อยู่แล้วครับ
หลายข่าวพาดพิงมาถึงว่า
อันนี้ก็ต้องไปถามคุณนานาเลยครับผมไม่ทราบครับ
เหมือนตามข่าวเขาบอกว่าพี่เจนนี่จะรับโทรศัพท์จะคุยกับพี่นานาแค่คนเดียวในแก๊งนางฟ้า
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ต้องไปถามเขาอะครับครับ
เห็นบอกว่าสิ้นเดือนนี้นานาจะบินไปกับเจนนี่ที่อเมริกาด้วย
เอ่อผมทราบว่านานาจะบินไปอเมริกากับผมอ่าเพราะว่าผมเพิ่งเอ่อครบรอบสี่ปีแต่งงานกันใช่ครับก็ ก็จะไปฉลองที่นู่นครับส่วน
เป็นช่วงไหนอะคะ
ก็ใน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 เร็วๆนี้แหละครับ
จะเป็น
เราอย่าลืมติดตามผลงานของพี่เว
เก็บเริ่ม ถูกต้องนะครับแล้วพี่เวทเขาเป็นคนสไตล์ในอยู่แล้วนะครับ
เขามีสไตล์ จะอ้าปากเล็กๆเสียงทุ้มๆหน่อยนะคะ
<laughs> หอม
อะไรอ่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวดีกว่าพูดถึงเรื่องท่องเที่ยวเนี่ยผมรู้สึกผมแบบมีความสุขทุกครั้งเลยนะ
เออคุณชอบเที่ยว
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะมากถ้าผมถาม ชัยภูมิมีสถานที่ท่องเที่ยวอันไหนน่าสนใจ
ก็ต้องไปทุ่งดอกกระเจียวสิคุณอืม
เฮ้ยคุณรู้เหรอ
รู้เพราะว่าหน้าฝนเขาจะโรแมนติกมากๆนะคะน่าดูว่าแต่พูดแบบนี้เนี่ยต้องมีสถานที่แปลกๆมาแนะนำใช่ไหม
ถั่วต้มนี่เพราะว่าตอนนี้นะฮะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะฮะเขาจะพาไปเที่ยวจังหวัดชัยภูมิกันครับท่านผู้ชมไปสักการะศาลเจ้าพ่อพญาแลเจ้าเมืองคนแรกที่ชาวชัยภูมิเนี่ยฮะให้ความเคารพนับถือและเที่ยวชมมอหินขาวหรือว่าสโตนเฮนจ์ของเมืองไทยไงคุณ
ไปไหนบ้าง อ๋อ อืม อ๋ อ
ลายล้อมไปด้วยเสาหินทรายขนาดใหญ่มากมายนะฮะ
อุ้ยสวยอ่ะ
แน่นอนนี่ถือว่าได้เป็นความสวยงามและความมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติได้สร้างสรรค์
เอออันนี้มันไม่ได้สร้างนะเป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆอืม
ในถูกต้องนะฮะในบริเวณเดียวกันที่ยังมีกลุ่มหินโขลงช้างด้วยหินเจดีย์หินต้นไทรและจุดชมวิวผาหัวนาค
อืม
สามารถมองเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามและสัมผัสความชุ่มฉ่ำกับสายน้ำท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์นะคุณและสวยงามน้ำตกตาดโตนในอุทยานแห่งชาติตาดโตนนะฮะซึ่งมีน้ำไหลตลอดปีคุณ
อืม อืม
และห้ามพลาดเลยนะฮะกับหม่ำรู้จักหม่ำไหมหม่ำไม่ใช่กินนะ
มัมมันเหมือนแบบห่อหมกอะไรป่ะ
เออ คืออย่างนี้มันเป็นของดีจังหวัดชัยภูมินะฮะ
ทำจากอะไรอ่ะ
ทำจากเนื้อสับและตับผสมข้าวเหนียวและเกลือ มาหมักหมักหมักรวมกันแล้วใส่ไปในไส้แม่มันเป็นภูมิปัญญาการถนอมอาหารของชาวบ้านที่สืบทอดกันมาอย่างนานแล้วนะคุณนะใครสนใจนะไปเที่ยวและสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หนึ่งหกเจ็ดสองเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยแล้วคุณจะหลงรักประเทศไทยมากขึ้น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 ื
อ๋อ เออเลิศ อ มนะคะอ่ะช่วงหน้านะคะอนันดากับประเด็นของไม้พิรัตน์เกี่ยวอะไรกัน
ทำไมอ่ะไม่เกี่ยวอ๋อไม้จะไปเล่นละครเพราะว่า
ไม้เอ๊ะยังไง เออ
อืมเป็นพระเอกคู่บุญ
เขาเขาเป็นพระเอกในดวงใจกันอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ
อืม ครับ
ยังคงเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันแบบ non-stop กรณีข่าวลือความสัมพันธ์รักร้าวของนางเอกสาวเจนนี่กับสามีอย่างพี่เอชนสวัสดิ์ล่าสุดพี่เป๊กสัญชัยสามีของสาวธัญเรศก็ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมให้กำลังใจพี่ชายคนสนิทว่า ไม่ว่าเรื่องราวจะเกิดขึ้นอย่างไร หรือจะเป็นยังไงก็คิดว่าคงเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาทั้งสอง ผมขอให้กำลังใจพี่ชายผมครับ ตอนนี้เผือกล้นตลาดแล้ว มาต่อกันที่คนหว่านเมล็ดเผือกอย่างพี่เอชนสวัสดิ์กันบ้างที่ล่าสุดปรากฏตัวออกมาทำพิธีย้ายศาลพระภูมิที่บ้านย่านปากน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็ยังคงรูดซิปปากจนสนิทขอใช้สิทธิปฏิเสธ งดตอบเรื่องความสัมพันธ์กับภรรยาสาวเจนนี่ ก็ไม่รู้ว่าที่ออกมาทำบุญครั้งนี้หวังจะปัดรังควานเรื่องราวร้ายๆหรือเปล่านะคะ ทำเอานางเอกสาวแมทภีรนีย์ยิ้มไม่หยุดเมื่อกองละครจัดเซอร์ไพรส์วันเกิดอายุครบรอบ ยี่สิบห้า ขวบเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา แถมงานนี้ของขวัญยังเป็นลิปมันหลายตลับวางเรียงเป็นตัวอักษรว่า Happy Birthday ก็ไม่รู้ว่าของขวัญจะถูกใจแค่ไหน แต่ที่แน่ๆกำลังใจมาเต็มค่ะ ยังไงทางรายการบันเทิงห้าหน้าหนึ่งของเราก็ขอ Happy Birthday ด้วยกันละกันนะคะ